คิดถึงกันไหมครับแฟนๆเชยเชย channel กับของเล่นของสะสม bucket popcorn ครับ และช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่ของปี 66 แล้วเชยอยากจะมาสรุปภาพรวมครับกับ bucket popcorn ในปี 2566 ที่ผ่านมา มีอะไรที่น่าจดจำมีอะไรที่น่าประทับใจ และที่สำคัญมีอะไรที่มันแพงแพงจังเลยนะครับจะได้เห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจะพบว่า คนที่รีวิวในส่วนของ bucket popcorn เริ่มหายไปนะครับ เริ่มน้อยลง เหตุผลเดียวเลยครับ นั่นก็คือ bucket popcorn ที่อยู่หน้าเชย channel เหล่านี้ในปีนี้คือปี 6 เนี่ยนะฮะใกล้จะส่งท้ายปีแล้วแพงมากขึ้นกว่า 100% เลย โอ้ ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะครับ ดังนั้นเราเริ่มจะเห็นคนที่เล่นของสะสม bucket popcorn เนี่ยเริ่มจะค่อยๆลดน้อยลงไป และที่สำคัญก็คือว่าจากที่กลายเป็นกล่อง bucket popcorn ที่ใส่ป๊อปคอร์นด้านหลังแล้วกลายเป็นของเล่นของสะสมไปแล้วครับ คราวนี้ก่อนสิ้นปีเนาะก่อนเข้าปี 2567 เชยๆมีครับว่าจะมาสรุปให้ดูครับว่า bucket popcorn ตั้งแต่ปลายปี 65 เข้าปี 66 มาเนี่ยในช่วง1ปีที่ผ่านมาเชยๆซื้อเยอะเหมือนกันครับ แต่ว่าไม่ซื้อทั้งหมดนะ เรามาดูครับว่า bucket popcorn อะไรบ้างที่เชยๆประทับใจมากๆเลย และที่สำคัญคือไม่รู้ว่าน้องๆเพื่อนๆจะมีเหมือนเชยๆหรือเปล่านะครับ ถ้ามีต้องเก็บไว้นะ และยังมีแถมไว้นิดนึงครับ มีพวกแก้วน้ำที่ประทับใจ เช่นเดียวกันครับ มาดูชิ้นแรกเลยมา ชิ้นแรกหยิบตรงไหนดีเอ่ย นั่นคือ Transformers ครับ ภาคนี้เป็นภาคที่นำมากลับมาทำใหม่ครับ ที่ใช้ตัว Transformer ที่เป็นต้นฉบับในตัวการ์ตูนเลย และนี่คือ Transformer ครับที่เฉยๆได้ซื้อมาครับ เราจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมามี Transformer ทั้งในส่วนค่ายเมเจอร์และก็ SF นะครับ ลักษณะของ SF มันจะเป็นเหมือนฐานสีแดงๆ และหัวเล็กๆเฉยๆชอบตัวนี้มากกว่าของทางเมเจอร์ เหตุผลเพราะว่าดูจากไซส์หน้านะครับ หน้าเนี่ยเหมือนจริงมากเลย ไซส์เกือบ1ต่อ1เลยนะครับ แล้วส่วนของ bucket popcorn ด้านหลังเนี่ยก็เป็นการใส่ด้านหลังได้ดีเปิดมาสวยงามเลยครับสำหรับตัวนี้ bucket popcorn Transformer ครับเนี่ยตัวนี้แข็งแรงแล้วก็สามารถนำไป display ตั้งโชว์ได้ด้วยนะครับ นี่เป็นตัวที่1ครับที่เชยๆประทับใจนะครับ ให้ดูค่อนข้างให้เห็นภาพ ชัดเลยนะครับ นะฮะ ตัวที่2นะครับเป็นอีกค่ายหนึ่งข้ามค่ายมาเลยครับ นั่นคือค่ายของ SF ครับนี่ไม่ใช่เมเจอร์แต่เป็น SF ที่เชยได้รีวิวมาแล้วในคลิปที่ผ่านมาเป็น บัสเกตป๊อปคอร์นที่เชยชอบมากครับ กับ Guardian of the Galaxy ภาคที่ 3 นั่นคือนี่ไงครับเจ้าแรคคูนนะฮะเฉยๆมักจะเรียกกระรอกน้อยจริงๆเขามีหลายชื่อมากเจ้าแรคคูนนั่นเอง เป็นตุ๊กตาขนาดสูงนี่ประมาณ 14 นิ้วนะฮะซึ่งมีน้ำหนักเยอะมากๆเลย ราคาตัวนี้ก็เกือบ1,000 บาทด้วยกันครับสำหรับบัสเกตป๊อปคอร์นที่ฝาเนี่ยเป็นผนังนะครับที่เป็นกล่องนะครับที่สามารถถอดออกมาแยกชิ้นได้ด้วย ซึ่งเป็นลักษณะเหมือนสังกะสีนะครับขอให้ดู เช่นเดียวกันครับเฉยๆก็ไม่ได้ใส่บัสเกตป๊อปคอร์นไว้โชว์และสวยมากครับ เราก็จะวางเขียนมาเลยครับ นี่ฮะ Guardian of the Galaxy Marvel Studio นี่ภาค 3 ของทาง SF ครับ ชิ้นต่อไปครับเป็นชิ้นแพ็คคู่ของ Major ครับ โอ้ก่อนจะเรียกชื่อค่ายได้ เป็นชิ้นแพ็คคู่ของซูเปอร์ฮีโร่ในค่ายญี่ปุ่นครับ นั่นคือ Mask Rider V1 ครับ ซึ่งออกมาก่อนชิน Mask Rider และตามมาด้วยอุลตร้าแมนหรือว่าชินอุลตร้าแมนนั่นคือคู่นี้ครับ โชว์ให้ดูเลยครับ ชอบมากชอบมากเลยครับ คู่นี้เชยๆซื้อมาทั้งหมดอยู่ 5 คู่ด้วยกันนะฮะเก็บสะสมไว้คิดว่าคงจะไม่ขายนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนที่รักอุลตร้าแมนเราก็รักไอ้มดแดงอยู่แล้วนะฮะเป็นลักษณะเหมือน bust ครึ่งตัวนั่นเองครับ ตอนที่ออกตัวนี้มาใหม่ๆนะจำได้ว่าทางเมเจอร์เรียกเก็บคืนไปครับในช่วงแค่อาทิตย์แรกนั่นเอง หากันยากมากเลยครับ เพราะว่าตัว V1 เนี่ยนะฮะไอ้มดแดง V1 ก็คือเขามีลักษณะการลงสีที่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับตัวผ้าพันคอนะครับเป็นลักษณะเป็นเกล็ดสีจางมากตัวทั้งตัวซิปด้วย แต่ละตัวไม่เท่ากันเลย ตอนที่เชยไปซื้อนะฮะเชยบอกว่าให้เขาเปิดลังเลยครับเป็น10 10 ชิ้นเลย แล้วเชยก็เรียกออกมานะครับเป็นลักษณะก็คือซื้อเหมาเลยทีเดียวนี่คือ Mask Rider V1 หลังจากนั้นมาครับหนังชินไรเดอร์ออกมานะฮะหนังตระกูลชินมีทั้ง 4 ชินนะฮะก็อดซิลล่ามาสค์ไรเดอร์อีวานเกเดียนและมาจบที่อุลตร้าแมนชินนี่เองครับ ตัวนี้ออกมาสวยมากสวยมาก ตอนนี้โชว์ที่สยามพารากอนสวยจริงๆ ดูทุกวันนี้ก็ยังสวยอยู่เลยครับ เป็นอุลตร้าแมนที่ไม่มีตัว สัญญาณตรงนี้ฮะที่ เรียกอะไรจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ3วินาทีของเขานะครับ ซึ่งชินอุลตร้าแมนเนี่ยสวยมากจริงๆครับเฉยๆก็ซื้อเป็นแพ็คคู่พร้อมกับมาร์คสไลเดอร์เก็บไว้โชว์ครับ สีสันทุกวันนี้ยังสดอยู่เลยครับ สวยมากสวยมากให้ดูกันใกล้ๆนะครับ ชื่นชอบชื่นชมมากเลยครับกับชุดนี้ และนี่คือชุดที่เมเจอร์ภูมิใจเสนอและเฉยๆก็ภูมิใจที่จะซื้อด้วยครับ ชิ้นนี้เป็นชิ้นที่ Fast and Furious นั่นเองนะครับ ดอมรถของดอมอยู่นี่เองนี่ ไปที่ไหนก็สวยวางที่ไหนก็สวยเท่มากเลยนะครับ รถคันนี้ตั้งแต่ภาคแรกนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนคลับของทางดอม Fast and Furious สุดยอดจริงๆ สวยมากนะครับ ดีไซน์เปิดออกมาปึ้งนี่ฮะ เราใส่บัสเก็ตได้แล้วก็วางได้ สวยงามครับ คันนี้จะเป็นคันที่เหมือนในหนังมากๆ ล้อวิ่งได้ทั้ง 4 ล้อครับเชิญซื้อไว้ทั้งหมด 2 คันด้วยกันเก็บสะสมดีๆนะครับสำหรับคนที่มี นี่วิ่งได้เลยเห็นไหมครับและนี่คือรถของฟาสครับ ราคาก็ยังปานกลางอยู่นะฮะยังไม่ถึงหลักพันอีกตัวหนึ่งครับยังชอบเหมือนกันเลยแล้วก็ไม่นานมานี้เองนะครับหนัง Star Wars โอ้โหฮอลลีวูดอีกเรื่องหนึ่งอยู่ตรงนี้นี่เองครับนี่โอ้ยปล่อยพลังนะครับใช้พลังจิตต่างๆเนี่ยเขาเป็น baby ครับ Baby Yoda Baby Yoda อยู่นี่เองครูซนะครับ Baby Yoda อยู่นี่ครับซึ่งบาสเกตเขาใส่ด้านหลังนี่ฮะเปิดด้านหลังให้ดูแล้วก็ปิดปึ้งเข้ามาเป็นสีสันที่ดีมากเลยครับวาง display สวยๆนะครับกับตัว display ไม่ว่าจะเป็นดาร์ธเวเดอร์หรือว่าตัวหุ่นยนต์อะไรก็แล้วแต่สวยมากครับสำหรับลุคสกายวอล์กเกอร์หรือว่า อาจารย์โยดานั่นเองเป็น Baby Yoda ครับตัวนี้แนะนำว่าควรจะเก็บนะครับน่ารักมากครับเป็นลักษณะเป็นครึ่งวงกลมเหมือนยานอวกาศที่ลอยไปลอยมาแบบนี้ครับนี่เห็นไหมครับสวยงามครับตัวนี้มาถึงสินค้าแพงแล้วนะครับเร็วๆนี้ล่าสุดเลยนั่นก็คือโดราเอมอน นี่แหละครับตัวนี้ครับ 1,000 บาทได้ไหมเกือบ 1,000 เลยนี่ฮะนี่ครับยานอวกาศนะครับ เป็นภาคล่าสุดของโดราเอมอนครับนี่เป็นแก้วน้ำที่ถอดออกมาของเจ้าโดราเอมอนนะครับอยู่นี่เองนะครับนี่น่ารักทีเดียวนะครับใส่หูฟังเหมือนชุดยานอวกาศแล้วก็นี่คือเครื่องบินของเขา นี่ครับแล้วก็ลอยได้นะครับหมุนได้นะครับปีกหมุนได้อย่างนี้เลยนะ แพงหนักสีแบ่งสัดส่วนได้ดีมากตั้งแต่เห็นบาสเกตป๊อปคอร์นมาการแบ่งสีเนี่ยของโดราเอมอนชุดนี้เป็นชุดที่น่าจะซื้อและคุ้มค่าที่สุดครับราคาเกือบ 1,000 บาทเนาะจำไม่ได้แล้วเขาเท่าไหร่น่าจะมันสัก900เนี่ย850ประมาณนี้แหละฮะคุ้มค่าทีเดียวครับกับชุดนี้กับโดราเอมอนนะฮะโอ้มาชิ้นเกือบพันหมดแล้วนะครับขอคั่นนิดนึงนะคั่นโฆษณาหน่อยเป็นชิ้นหนึ่งครับที่ไม่ใช่บาสเกตป๊อปคอร์นแต่เป็นแก้วน้ำครับเชยชอบมากๆเลยนั่นก็คือ กันดั้มนั่นเองครับนี่เป็นแก้วน้ำกันดั้มที่เปิดออกมาปึ้งออกมาก็เป็นเจ้า display ของเจ้าตัวกันดั้มน้อยนี่เองครับเชยยังไม่ได้ทำรีวิวฮะซื้อมาเสร็จก็ยังไม่รีวิวก็เก็บไว้ตลอดซื้อมาเป็นคู่ครับเป็นแพ็คคู่ของทางกันดั้มในนี้เขียนด้วยว่า เป็นตัวรุ่นของเขาหรือ RX 78นั่นเองครับ782สวยมากครับเป็นกันดั้มเป็นมินิกันดั้มสีบรอนซ์เนาะแล้วก็ใส่ฝาได้เป็นหัวเจ้ากันดั้มเมื่อใส่เข้าไปปุ๊บนะฮะโอ้โห ไม่ต้องทานเลยครับน้ำเดิมนะฮะสวยมากเลยเนี่ยออกมาสวยสวยครับนี่คือแก้วน้ำที่ท่านแนะนำนะครับยังหาซื้อได้อยู่นะครับยังหาซื้อได้อยู่ใน Shopee หรือว่า Lazada นั่นเองครับตุ๊กตา3ตัวนี้นะครับตอนเอามาอัดคลิปครั้งนี้ครับตอนแรกยังติดกับที่ผนังอยู่เลยแต่ตอนนี้ สไปเดอร์แมนทั้ง 3 ตัวนี้นะครับสไปซี่ต่างๆนี่ปรากฏว่าหลุดออกมาแล้วครับ แต่ไม่เป็นไรค่อยไปประกอบทีหลังแล้วกัน 3 ชิ้นนี้ต้องซื้อเป็นเซตครับ มีทั้งหมด 3 เซตด้วยกันกับหนัง Spider-Verse ที่เป็นลักษณะของ Animation นะครับ จะเห็นได้ว่าเขาแบ่งเป็น 3 ท่อนด้วยกัน ชั้นที่ 1 2 3 อยู่ตรงนี้นะฮะอ่ะเทวางก่อน เสร็จแล้วก็จะมี display นะครับ ติดไปตามตัวต่างๆ ตามจุดต่างๆทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะฮะ ซึ่งตอนที่เชยออกมาเนี่ยยังติดอยู่นะ แต่พอมาโชว์ โอ้โห หลุดหมดเลย ต้องบอกว่าชุดนี้สะสมนะครับ วาง display ดีๆ สวยมากครับ เป็นประติมากรรมที่สวยมากจริงๆสำหรับคนที่รักสไปดี้หรือสไปเดอร์แมนครับโอ้โห นี่คือค่าย เมเจอร์นะ อีกค่ายหนึ่งมาที่ชิ้นล่าสุดแล้วครับ ที่เชยชอบมากๆเลย ตอนแรกอยากจะโชว์เจ้านี้เนาะเจ้าเวนอมเนี่ย แต่เวนอมก็ยังไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน มาชิ้นล่าสุดเลยดีกว่า ที่ยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะอ่ะมาวางกันก่อนเลยครับ ชิ้นล่าสุดนั่นก็คือ ดิสนีย์ครับ100 ปี ชิ้นที่หนึ่งครับ มาแล้วนี่ครับ ดิสนีย์ครบรอบ100 ปีมาแล้วครับ นี่ฮะชุดเจ้าหญิงครบเซตเลยของดิสนีย์นี่อยู่นี่ครับ100 ปีอ่ะชุดที่2นะฮะเป็นมาจากเรื่องอะไรเอ่ยนี่ครับ เป็นโอคูเลเล่นะครับโอคูเลเล่นะครับมา นี่ครับชิ้นที่2อุ้ยดังปึ้งเลยหล่นเลยไอรอนแมนนะครับเป็นชุด100 ปีดิสนีย์เหมือนกัน ซึ่งจริงๆมีอยู่4ชุดชุดนี้ครับ นิกเฟรลี่นะครับนี่เจ้านิกกับเจ้าแมวน้อยทั้ง3ตัว อยู่ตรงหน้านี้เองครับ เป็น4ตัวที่เฉยๆประทับใจมากเฉยๆจะแกะให้ดูตรงนี้พร้อมกันเลยครับ เริ่มจากชิ้นแรกครับ ตัดกันให้เห็นเลยนะตรงนี้ครับกับ The Marvel มา โอ้โหบาสเกตป๊อปคอร์นนะฮะสามารถเปิดปึ้งขึ้นลงเจ้าแมว3ตัวนี้ครับน่ารักทีเดียว ออกมาแล้วครับนี่ แกะมาสดๆเลยนะครับนี่ฮะให้เห็นเลย โอ้โหไหนดูสิ มีหนวดมีเคราตาเดียวนะครับโอ้โห สีลงดีครับสีลงดีนะครับเจ้าแมวเหมียว3สีน่ารักทีเดียวนะครับหน้าเท่าเชยเลยดูนะครับ นะฮะก็ทำเป็น display ข้างล่างก็ยังคงเป็นค่ายเมเจอร์ซีนีเพล็กครับ The Marvel แต่ว่าหน้าตาเขาเป็นบ้องแมวน่ารักเหมือนน่ารักเจ้าแมวน้อยเวลาเปิดเราเขาติดสติกเกอร์ไว้ให้นะครับเวลาเปิดเราก็ดึงสติกเกอร์นี้ออกแล้วก็เปิดปึ้งขึ้นมาใส่บาสเกตป๊อปคอร์นได้จำนวนเยอะทีเดียวครับกับเจ้านิกเฟอรี่นะฮะโอ้โห และนี่คือชิ้นที่1ครับมา ชิ้นต่อมา100 ปีมาเวลจะเป็นใครไม่ได้คือขวัญใจตลอดกาลไอรอนแมนครับ นี่เปิดแล้วก็มีไฟด้วยนะแต่ที่เธอยังไม่ดึงไฟออกนะครับ นี่ฮะ สวยนะครับบัสครึ่งตัวแบบนี้เลย เนี่ยฮะก็จะเป็นพลาสติกนะครับที่2ชิ้นมีขดไฟตรงนี้ฮะ เปิดออกมาแล้วฮะ สวยไหมสวยไหมเปิดมาให้เห็นปึ้งด้านในมีฐานวางเฉยๆไม่แก่เนาะวางไว้ด้านในแล้วก็เป็นกล่องเสียงเพลงเมื่อกี้ดึงออกไปแล้วนะฮะแล้วก็ปิดเข้าไปปึ้ง กีตาร์เอ้ามาดูนะเฉยๆจะเล่นนะครับ1 2 3โคโค่หรือเปล่าไม่แน่ใจเรื่องนี้ นี่ผมดูเล่ๆ น่ารักไหมฮะ อ่ะพอแล้ว <laughs> อ่ะนี่ครับและชิ้นสุดท้ายครับชิ้นสุดท้ายก็เป็นชิ้นที่แหล่งรวมของเจ้าหญิงดิสนีย์ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหญิงเบลซินเดอเรลล่านะครับหรือว่าจะเป็นแอเรียลหรือเป็นใครก็แล้วแต่ฮะอยู่ในนี้หมดเลยมีทั้งหมดกี่ตัวเนาะเราต้องมาดูครับเจ้าหญิงกับปราสาทน้อยๆนะฮะในดิสนีย์ครบรอบ100 ปีมาแบบนี้เลยนี่ครับเสร็จแล้ว นี่ฮะ ปราสาทของเจ้าหญิงทั้ง 7เอาปราสาทของเจ้าหญิงทั้ง6นะครับ ตรงเนี้ยพอเปิดไฟแล้วมีไฟสว่างด้วยนะ แล้วก็ปราสาทสังเกตได้ว่าจะมีมิติแล้วก็แบ่งเป็นชั้นนะครับเป็นดีไซน์คล้ายๆกับจำลองของดิสนีย์แลนด์นั่นเองครับและด้านล่างนะฮะจะเห็นได้ว่าจะมีปุ่มปลั๊กไฟถ้าดึงออกมาไฟก็สว่างแล้วก็สามารถใส่บาสเกตป๊อปคอร์นที่ด้านหลังได้ด้วยนะครับเปิดออกมาแต่ก็ควรจะเก็บสะสมนั่นแหละครับไม่ควรจะนำไปใส่บาสเกตหรอกครับมีครบหมดเลยนะครับอาลาดินต่างๆครบทุกเรื่องเลยนะครับสโนไวท์เบลต่างๆนะครับนั่นคือเจ้าหญิงน้อยที่อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยครับและถ้าเกิดว่าจะให้ดีสำหรับคนที่เป็นแฟนในส่วนของดิสนีย์นะควรจะโมนิดนึงติดตั้งไฟที่ตรงนี้ครับจุดด้านบนด้านล่างและซ้ายขวาครับเพราะว่าไฟเขามีแค่ตรงนี้ตรงนี้และก็ตรงนี้ในการฉายขึ้นไปเท่านั้นเองนะครับก็ยังไม่สวยเท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าเกิดเราโมสักนิดหนึ่งสวยครับและนี่คือสินค้าหรือว่าของรักของสะสมดีกว่านะฮะเชยต้องเรียกแบบนี้ว่าเป็นบาสเกตป๊อปคอร์นในปี 2566 ที่เชย channel ภูมิใจเสนอมากๆเลยครับนี่ฮะก็จะเป็นตัวอย่างที่วางโชว์ให้ดูเนาะ นี่ฮะ บาสเกตป๊อปคอร์นในปี 2566 ที่แพงในช่วงเวลาแบบนี้นะครับเศรษฐกิจปี 66 นี้ก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฝากเมเจอร์กับทาง SF นะครับในปีหน้าลองดูนิดนึงครับว่าถ้าจะออกมาแลๆนิดนึงครับหรือว่าอย่าออกมาเยอะเกินไปครับเก็บตังค์ซื้อไม่ทันรีวิวก็ไม่ทันจริงๆเพราะฉะนั้นราคาอย่าให้เกิน 900 เลยครับประมาณสัก 600-700 ก็ถือว่าแพงแล้วนะครับในรุ่นแรกๆถ้าย้อนไป 2-3 ปีก่อน 200-300 เองนะ แต่ตอนนี้เกือบพันแล้วนะครับ ก็ไม่รู้จะรีวิวกันยังไงอ่ะนะครับ ของรักของชอบสะสมนะครับ ถ้าเรารักแบบไหนสะสมแบบนั้นครับ วันหนึ่งถ้าเกิดเราเหนื่อยจากการทำงานมากลับมาเล่นกลับมาดูสินค้าเหล่านี้ของที่เรารักของเราหวงแบบนี้ก็จะรู้สึกดีเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเก็บทุกชิ้นครับ เก็บเฉพาะชิ้นที่เรารัก ชิ้นที่เราชอบนะครับ และพบกันในต้นปี 67 ครับ กับ Basket Popcorn ตัวใหม่ๆจากทั้งสองค่ายนี้เมเจอร์และ SF